สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการครูต้นแบบมารยาทไทยเพื่อเสริมสร้างค่านิยม 12 ประการค่ะรวมไปถึงองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอนค่ะได้จัดงานพันไม้งามตำบลหนองขอนครั้งที่ 2และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเตรียมจัดงานเกษตรอีสานใต้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีดินน้ำลมไฟเทิดไทยกษัตริย์เกษตรค่ะ
ติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาวันนี้มีคำถามถามว่างานเกษตรอีสานใต้ม.อุบลดินน้ำลมไฟเทิดไทยกษัตริย์เกษตรจัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าใดมี2ตัวเลือกคือข้อ 1 6-15 กุมภาพันธ์ 2558 หรือว่าข้อ 2 10-28 กุมภาพันธ์ 2558 ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดการประชุมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีปี 2558 เพื่อติดตามการดำเนินการลูกเสือชาวบ้านจากอดีตถึงปัจจุบัน วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ห้องประชุมดำรงราชกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายธนูบุญเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 เพื่อติดตามการดำเนินการลูกเสือชาวบ้านจากอดีตถึงปัจจุบันได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและมีส่วนร่วมด้วยดีตลอดมาซึ่งผลสัมฤทธิ์ดังกล่าวเป็นกระบวนการทางสังคมที่พัฒนาให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีมีระเบียบวินัยมีความเสียสละต่อส่วนรวมยึดมั่นต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และวัฒนธรรมก่อให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมบนวิถีทางประชาธิปไตยที่มวลหมู่สมาชิกลูกเสือชาวบ้านพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจและภาคประชาชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันเสริมสร้างและพัฒนาขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ลูกเสือชาวบ้าน พื้นที่รับผิดชอบและบูรณาการในการทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรลูกเสือชาวบ้านชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของลูกเสือชาวบ้านและเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลลูกเสือชาวบ้านชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานี ได้นำสมาชิกลูกเสือชาวบ้านร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ รวมทั้งการสนับสนุนกิจกรรมทั้งภาครัฐและเอกชน โดยบรรดาลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี พัฒนาตนเองและสังคม สร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ยึดมั่นและจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ทางด้านกำลังพลมทบ 22 ค่ะ พร้อมด้วยนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่และเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 9 นาฬิกา ที่มณฑลทหารบกที่ 22 อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ธนาคารเลือดโรงพยาบาลสรรประสิทธิประสงค์ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตโดยมีกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรประสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และนักศึกษาวิชาทหารร่วมบริจาคโลหิต จำนวนกว่า 150 นาย เพื่อเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ 60 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน 2558ปัจจุบันการขาดแคลนโลหิตเพื่อสำรองใช้ในผู้ป่วยที่ฉุกเฉินและกรณีผ่าตัดอยู่ในระดับค่อนข้างวิกฤต ทางโรงพยาบาลสรรประสิทธิประสงค์จึงร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีออกหน่วยรับบริจาคโลหิตอยู่เป็นประจำทั้งในหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนชุมชนและท้องถิ่นรวมถึงสถาบันการศึกษาในเขตจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นการสำรองโลหิตให้เพียงพอสำหรับผู้ป่วยซึ่งเป็นความต้องการโลหิตเป็นจำนวนมาก
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการครูต้นแบบมารยาทไทยเพื่อเสริมสร้างค่านิยม 12 ประการ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ห้องประชุมชั้น 7 ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายธนูบุญเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี การอบรมเชิงปฏิบัติการครูต้นแบบมารยาทไทย เพื่อเสริมสร้างค่านิยม 12 ประการ เพื่อเผยแพร่แบบแผน แนวปฏิบัติด้านมารยาทไทยที่ถูกต้องในการสร้างครูต้นแบบมารยาทไทย สามารถส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีความรู้และจิตสำนึกและร่วมอนุรักษ์ส่งเสริมคุณค่าด้านมารยาทไทย ซึ่งในการจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี โดยการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม โดยมีโรงเรียนในพื้นที่ได้นำวิทยากรรวมถึงหน่วยงานสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ส่งบุคลากรเข้าร่วมรับการฝึกอบรมในการส่งเสริมเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยในเรื่องมารยาทไทยซึ่งเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไปว่ามารยาทไทยเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นยิ่งอย่างหนึ่งของคนไทยโดยเฉพาะการไหว้ซึ่งเป็นที่รู้จักและกล่าวถึงกันโดยทั่วไปว่าไม่มีใครจะแสดงความ คารวะได้อ่อนน้อมได้เหมือนคนไทยความประทับใจในการไหว้ของคนไทยเกิดจากการบ่มเพาะอุปนิสัยเหล่านี้ตั้งแต่เด็กเพื่อให้คนไทยมีความนอบน้อมความเคารพในอาวุโส รวมถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณผู้ที่มีมารยาทที่ดีนั้นก็คือผู้ที่ปรับปรุงตนให้เหมาะกับเวลาและสถานที่หรือกาลเทศะเป็นสำคัญซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องความปรองดองสมานฉันท์ที่มุ่งหวังสร้างให้คน แพร่มีความสุขโดยได้กำหนดกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนนโยบาย 3 กลยุทธ์ได้แก่ 1. สร้างความเชื่อมั่นในความเป็นไทยยึดประโยชน์ของประเทศชาติ 2. สร้างความรู้สึกเสมอภาคความเป็นประชาชนคนไทย 3. ปรับบทบาทการทำงานเชิงรุกของภาครัฐเพื่อสร้างสังคมแห่งความสุขได้อย่างยั่งยืน
ทางด้านกรรมาธิการร่างยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะแนะปฏิบัติต้องฟังต่างจังหวัดพร้อมชมสื่ออุบลเป็นจังหวัดแรกที่รวมตัวกันร่วมปฏิรูปประเทศไทยค่ะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 9 นาฬิกา นายบุญเลิศ คชายุทธเดช รองโฆษกกรรมาธิการปฏิรูปสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศ สภาปฏิรูปแห่งชาติแถลงว่า ในการปฏิรูปสื่อนั้น สปช.ต้องฟังความคิดเห็นผู้ทำสื่อในต่างจังหวัด ว่ามีข้อเสนอแนะอย่างไร เพราะประเทศไทยไม่ใช่มีแต่คนกรุงเทพอย่างเดียว การรวมตัวกันของสื่อจังหวัดอุบลราชธานี มีการจัดตั้งเป็นเครือข่าย เพื่อกระจายข่าวสารการปฏิรูปประเทศให้ประชาชนทั้งจังหวัดทราบซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีตนขอชื่นชมและสนับสนุนในการแสดงจุดยืนให้สื่อได้มีการควบคุมและกำกับดูแลกันเองในด้านจริยธรรมซึ่งถือว่าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกที่สื่อเข้ามาร่วมการปฏิรูปประเทศกับสปช.จึงอยากให้สื่อท้องถิ่นจังหวัดอื่นๆได้ประชุมหารือกันและส่งข้อเสนอแนะมายังกมธ.ปฏิรูปสื่อเพื่อให้การปฏิรูปปรากฏเป็นจริง ด้านนายนิมิตสิทธิไตรสมาชิกสปช.จังหวัดอุบลราชธานีและโฆษกคณะกมธ.สื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศแถลงว่าจากการลงจัดสัมมนาสื่อมวลชนในพื้นที่ต่างจังหวัดพบว่าในเรื่องของการปฏิรูปนั้นจังหวัดอุบลราชธานีตื่นตัวค่อนข้างมากโดยอนุ โดยอนุกรรมการกมธ.จัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นสื่อในจังหวัดดังกล่าวกว่า 100 คน ถือว่าสื่อจะต้องอยู่ในกลไกที่ต้องกำกับควบคุมกันเองในทางจริยธรรม ซึ่งสื่อทุกคนก็ตอบรับแนวคิดนี้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสื่อ และมีความคิดเพื่อรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว อาจจะใช้ชื่อว่าสมาชิกวิชาชีพสื่อมวลชนอุบลราชธานี เนื่องจากทุกฝ่ายล้วนเห็นตรงกันว่าจะต้องเข้าร่วมปฏิรูปประเทศไทย ดังนั้นองค์กรที่จะถูกจัดตั้งขึ้นมานี้ จะมีพันธกิจที่จะสร้างสื่อสาร สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปฏิรูปให้ประเทศไทย ให้กับประชาชนในพื้นที่ 25 อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเตรียมจัดงานเกษตรอีสานใต้ม.อุบลดินน้ำลมไฟเทิดไทยกษัตริย์เกษตรวันที่ 6 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2558 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการเตรียมการจัดงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี 2558 ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้กำหนดการจัดงานเกษตรอีสานใต้ในวันที่ 6 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2558 ภายใต้แนวคิดการจัดงานดินน้ำลมไฟเทิดไทยกษัตริย์เกษตร เพื่อเป็นการน้อมนำโครงการตามแนวพระราชดำริมาเผยแพร่แก่เกษตรกรและผู้สนใจให้นำไปใช้อย่างกว้างขวางในการประกอบอาชีพทางการเกษตรให้มีความมั่นคงพอเพียงพอใช้ในครัวเรือนและชุมชนและในปี 2558 สหประชาชาติได้ประกาศให้เป็นปีดินสากลตามข้อเสนอขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ภายในงานจัดให้มีกิจกรรมต่างๆอาทินิทรรศการเกษตรมีชีวิตสวนสัตว์มหาสนุกชิปแลนด์ปลาสวยงามสวนศิลป์กิ่นได้ทานตะวันวงกฏสวนดอกไม้หลากสีบัวงามนามอุบลอุโมงค์บวบยาวฟักทองยักษ์แกรนด์พัมกินมะเขือเทศสีม่วงระบบเพาะปลูกพืชไฮโดรโปนิกการให้น้ำและปุ๋ยพืชระบบท่อกังหันวิทน้ำพลังลมพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรกระบวนการแปรรูปอาหารและเมนูพิเศษผลงานการสร้างสรรค์ของนักศึกษาการแข่งขันจัดสวนถาดวาดภาพระบายสีการประกวดร้องเพลงและวงดนตรีสากลนอกจากนี้ยังมีการเสวนาทางวิชาการการแสดงผลงานทางวิชาการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงสาธารณสุขมหกรรมสมุนไพรเขตอีสานใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีบริษัทห้างร้านเอกชนชั้นนำทางการเกษตรการออกร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์เครื่องจักรกลการเกษตรพันไม้สวยงามหลากหลายชนิดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เลี้ยงสินค้าคุณภาพจากชุมชนกิจกรรมการแสดงเวทีกลางสืบสานศิลปวัฒนธรรมส่งเสริมการแสดงออกของเยาวชนทั้งของไทยและชาติอาเซียนอินโดจีนบริการรถรางนั่งชมและแวะชิมเลือกช็อปบริการฟรีตลอดงาน
ทางด้านสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ห่วงประชาชนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อาจป่วยเนื่องจากเกิดไข้หวัดได้ง่ายค่ะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 เวลา 10 นาฬิกา นายแพทย์สรายุทธ อุตมังคพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี ได้เปิดเผยว่าช่วงนี้สภาพอากาศในประเทศไทยกำลังเปลี่ยน จากปลายฤดูหนาวเข้าสู่ต้นฤดูร้อน ช่วงเช้าค่ะ อากาศจะเย็นอาจมีหมอกลง แต่ช่วงบ่ายอากาศจะร้อน ประกอบกับขณะนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงของฤดูการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่สถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้คาดว่า ทำให้คาดว่าอาจจะเกิดการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ขึ้นในวงกว้าง จากรายงานการเฝ้าระวังผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ในพื้นที่รับผิดชอบ 7 จังหวัด ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 มกราคม 2558 พบว่าผู้ป่วยสะสมทั้งหมด 115 ราย ไม่มีรายงานผู้ป่วยที่เสียชีวิตกลุ่มที่ป่วยมากที่สุดคืออายุช่วง 0-4 ปีจำนวนผู้ป่วย 37 ราย รองลงมาค่ะกลุ่มผู้ป่วย 45-54 ปีจำนวน 13 ราย ส่วนจังหวัดที่มีอัตราผู้ป่วยสูงสุด 3 อันดับแรกคือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม สำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงซึ่งได้แก่ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ ผู้ป่วยอายุมากกว่า 65 ปี เด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี ผู้ที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำ และผู้ป่วยโรคอ้วนหากมีอาการหรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันทีเนื่องจากการได้ยาต้านไวรัสจะทำให้อาการป่วยหายได้เร็วและไม่รุนแรงในกรณีที่มีผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่มากกว่า 1 คนในสถานที่ที่มีคนอยู่จำนวนมากเช่นโรงเรียนสถานศึกษาโรงงานสำนักงานต่างๆแนะนำให้ผู้ป่วยหยุดเรียนหรือหยุดทำงานจนกว่าจะหายเป็นปกติ
ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอนจัดงานพันไม้งามตำบลหนองขอนครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอนร่วมกับพ่อค้าประชาชนและองค์กรต่างๆในพื้นที่ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานพันไม้งามตำบลหนองขอนครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 ในระหว่างวันที่ 1-7 กุมภาพันธ์ 2558 ที่สวนพันไม้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอนจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้เพื่อเป็นการต้อนรับเดือนแห่งความรักกับพันไม้ที่สวยงามนานาชนิดรวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ที่รักในการปลูกต้นไม้เลือกซื้อไม้ดอกไม้ประดับที่มีราคาถูกจากเจ้าของสวนโดยตรงและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนอีกด้วยโดยภายในงานพบกับตลาดซื้อขยายพันไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับราคาถูกชมการจัดสวนแบบมืออาชีพการแสดงพันไม้หายากพันไม้ดอกเมืองหนาวการประกวดซุ้มพันไม้จากหมู่บ้านต่างๆการแสดงนิทรรศการพันไม้ และโครงการพระราชดำริการแสดงดนตรีประกอบแสงสีและต้นไม้ฉลองวันแห่งความรักสวนสนุกการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าราคาถูกและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเที่ยวชมงานพันไม้งามตำบลหนองขอนครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2558 ที่สวนพันไม้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอนจังหวัดอุบลราชธานี
นี้ค่ะเรามาติดตามราคาอาหารสดจากตลาดสดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมาเริ่มต้นกันที่ราคาเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ160 บาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ160 บาทหมูบดราคากิโลกรัมละ150 บาทราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ90 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ100 บาทราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ90 บาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละ80 บาทปีกบนราคากิโลกรัมละ100 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ80 บาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ120 บาทไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ115 บาทไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ110 บาทไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ115 บาทราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ30 บาทกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ30 บาทกระเทียมราคากิโลกรัมละ65 บาทและหอมแดงราคากิโลกรัมละ50 บาท
ช่วงนี้มาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสจังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าลมตะวันออกเฉียงใต้ขออภัยค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 18 องศาเซลเซียสวันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:56 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:26 น.ค่ะ
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจกันค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตกุศล ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ในโครงการเติมฝันปันรักครั้งที่ 7 ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ 045352000 ต่อ 1005 ถึง 1008 ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2558 โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีรับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถคุณลักษณะพิเศษทางด้านกีฬาวิชาการประจำปีการศึกษา 2558 ใน 9 ชนิดกีฬา กรีฑาเซปักตะกร้อ มวยสากล มวยปล้ำ คาราเต้ แฮนด์บอล จักรยาน เทควันโด และเรือพาย ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045315846-7 และดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.ubss.ac.th และที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จัดการแข่งขันส้มตำลีลา ในงานมหกรรมอาหารสะอาดรสชาติแสนสุข ประจำปี 2558 ทีมชนะเลิศจะได้รับเงินสด 3,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 เงินสด 2,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 เงินสด 1,000 บาท และรองชนะเลิศอันดับ 3 เงินสด 500 บาท จึงขอเชิญชวนประชาชน ร่วมชมการแข่งขันส้มตำลีลา ในงานมหกรรมอาหารสะอาดรสชาติแสนสุข ประจำปี 2558 ในวันที่ 30 มกราคม 2558 ณ ตลาดวารินเจริญศรี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีขอเชิญนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่ง สตริง และประกวดวงดนตรีสากล ชิงเงินรางวัลกว่า 50,000 บาท ในงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 6-15 กุมภาพันธ์ 2558 ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดได้ที่โทร 0816697885
มาถึงช่วงของเฉลยคำถามประจำวันนะคะกับคำถามที่ได้ถามไปว่า งานเกษตรอีสานใต้ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ดินน้ำลมไฟเทิดไทยกษัตริย์เกษตรจัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าใดคำตอบคือระหว่างวันที่ 6-15 กุมภาพันธ์ 2558 และคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ท้ายข่าวในวันนี้ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com รวมถึงติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่ 2 ช่องทางที่ www.hakubon.com และที่ www.facebook/rtvubon วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ